เศรษฐา นัดเลขาคณะรัฐมนตรีลงนามโผคณะรัฐมนตรีเย็นนี้ก่อนนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมได้ทันที พร้อมเตรียมเข้าเฝ้าถวายสัตย์ยินดีครอบครัวชินวัตรหลัง ทักษิณได้รับพระราชทานพระมหากรุณาอภัยลดโทษ เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่พรรคเพื่อไทยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงความคืบหน้าเรื่องการนำรายชื่อคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมว่าในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันเดียวกันนี้ตนนัดกับเลขาธิการคณะรัฐมนตรีและนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริเดชประธานกรรมการนโยบายพรรคเพื่อไทย ซึ่งจะไปตรวจสอบรายชื่อกันครั้ง หากเรียบร้อยแล้วก็จะเซ็นและสามารถนำชื่อขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมได้ทันที ส่วนเรื่องการเข้าทำเนียบรัฐบาล นายเศรษฐาระบุว่าต้องรอขั้นตอนการถวายสัตย์ปฏิญาณตนก่อนเข้ารับหน้าที่ก่อนถึงจะเหมาะสมให้ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนไม่อยากก้าวล่วง ตอนนี้ยังทำงานรับฟังความคิดเห็น ซึ่งวันที่สองกันยายนนี้ในช่วงบ่าย ตนได้นัดคุยกับกลุ่มมอเตอร์ไซค์รับจ้างในกรุงเทพมหานครด้วย ส่วนขั้นตอนการถวายสัตย์ต้องรอสำนักพระราชวังแจ้งว่าจะเป็นวันไหน หน้าที่เราคือเตรียมความพร้อม เมื่อถามว่ามีการส่งทีมงานไปดูเรื่องห้องทำงานที่ทำเนียบรัฐบาลหรือยัง แล้วจะต้องมีการปรับส่วนไหนหรือไม่ นายเศรษฐาระบุว่ายัง ก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีก็เคยพาชมห้องที่ทำเนียบรัฐบาลแล้ว ส่วนที่เคยมีแนวคิดว่าจะทำห้องเล็กๆไว้สำหรับพักผ่อนช่วงเวลาทำงานหนัก นายเศรษฐาระบุว่าก็คิดไว้อย่างนั้นแต่ขอดูความเหมาะสมก่อน โดยขณะนี้ต้องส่งรายชื่อคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อม ก่อนถึงจะเข้าสู่ขั้นตอนถวายสัตย์ได้ เมื่อถามถึงกรณีราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระราชหัตถเลขาพระราชทานพระมหากรุณาอภัยลดโทษให้ดร.ทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีเหลือโทษจำคุกหนึ่งปีเหตุทำคุณประโยชน์ให้ประเทศชาตินั้น นายเศรษฐาระบุว่าได้ทราบเรื่องแล้วก็ขอยินดีกับครอบครัวของดร.ทักษิณด้วยและครอบครัวก็น่าจะสบายใจ เห็นบอกว่าความดันสูงมากก็น่าเป็นห่วงอยู่และหวังว่าหลังจากนี้จะมีกำลังใจดีขึ้น ทั้งนี้มีรายงานว่านายกรัฐมนตรีถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวจากการที่ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเมื่อวันที่วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาในการลงพื้นที่ตลาดไทยภัทร โดยหนึ่งในสิบสามชุดที่นายเศรษฐาซื้อมีเลขท้าย เก้าสิบเอ็ด ด้วย